สวัสดีค่ะ ขอกราบนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรไทยทุกท่านเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะไม่พูดถึงนะคะไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูของการทำนานั่นเองนะคะ ช่วงเดือนพฤษภาแบบนี้นะคะ ใครที่เป็นชาวนาเนี่ยมีคู่หู คู่ชาวนาหรือยังคะเน่ตองจะบอกเลยนะคะว่าตัวนี้นะคะเป็นคู่หูคู่กับชาวนาไทยเลยนะคะ ทุกคนต้องใช้นะคะ โฟร์ทรี นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะช่วยอะไรบ้าง ช่วยให้กับนาข้าวของท่านนี้นะคะ รากยาวรากขาวนะคะ ทนแล้งนะคะ แล้วประจุของมันนี่นะคะ จะบอกเลยว่าเล็กกว่านาโนนะคะ ถึงห้าเท่านะคะ เพราะว่าเป็นระดับอีออนนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะนำเข้าเลยนะคะ จากประเทศอิสราเอลนะคะ ซึ่งจะเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ ที่ชาวนาเนี่ยต้องใช้เลยนะคะ แล้วมาดูการแตกตัวกันนิดนึงค่ะว่าแตกตัวกันเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้โห ละลายจะเป็นผงดำๆแบบนี้นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ อัตราส่วนง่ายๆที่ใช้ในกับนาข้าวนะคะ ก็เป็นในส่วนของ อัตราส่วนนะคะหนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะ ฉีดช่วงไหนบ้างนะคะของนาข้าวนะคะ ก็ฉีดช่วงที่เป็นระยะตั้งต้น ระยะแตกกอนะคะ พอช่วงรับท้องนะคะ ให้เพิ่มเป็นสองช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะ พอเป็นเมล็ดน้ำนมก็ให้กลับมาเป็นหนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตร บอกเลยนะคะว่าถ้าท่านฉีดตามนี้นะคะ ท่านได้ข้าวล้นนาแน่นอนค่ะ อันนี้พิสูจน์มาแล้ว หนูขายมาแบบเป็นปีๆแล้วนะคะ เป็นตัวแทนรายใหญ่ติดบริษัทเลยนะคะ แนะนำชาวนาแบบทุกภาคทุกจังหวัดทุกพื้นที่เลยนะคะ อยากแนะนำให้ใช้เห็นไหมนะคะ การแตกตัวนะคะของประจุอีออนนี้นะคะ โอ้โห ละเอียดแล้วก็เล็กมากๆ แล้วตัวนี้นะคะ ไม่มีสีไม่มีกลิ่น คือสีก็จะเป็นสีถ่านดำๆแบบนี้นะคะ แต่จะไม่มีเคมีนะคะ ใครที่แบบว่าปลูกข้าวนะคะ เป็นแบบอินทรีย์ธรรมชาติเนี่ยแนะนำให้ใช้เลยนะคะ ตัว โฟร์ทรี เนี่ยเห็นไหมคะ ไม่มีกลิ่นใดๆทั้งสิ้นนะคะ หนูดมแล้วแบบอยากให้ทุกท่านได้กลิ่นตามด้วยอย่าง อืมไม่มีกลิ่นนะคะ ไม่มีเคมีใดๆทั้งสิ้นนะคะ และก็ไม่เป็นอันตรายด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวหนูพิสูจน์ให้ดูนิดนึงนะคะว่ามันไม่อันตรายจริงๆนะคะอ่ะกินได้ด้วยอ่ะคือตรงนี้ที่กินให้ดูนี่คือไม่ได้หิวน้ำนะคะ ทุกท่าน แต่คือแค่จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่มีพวกเคมี มันไม่มีเอ่อพวกสารอะไรที่จะทำให้เป็นอันตรายนะคะ ต่อคนและสัตว์นะคะ ไม่มีเลยอ่ะ กินให้ดูกันเลยนะคะอ่ะจะได้ย้ำกันชัดๆเลยนะคะ ว่าตัวนี้เป็นอินทรีย์ธรรมชาติจริงๆนะคะ อยากจะแนะนำนะคะ ให้พี่น้องเกษตรกรไทยของเรานี่นะคะ ได้ลืมตาอ้าปาก เพราะว่าตัวนี้เนี่ยช่วยได้จริงๆนะคะ ช่วยทุกคนเนี่ยโอ้โห หนูจะบอกเลยนะได้ข้าวล้นนามาหลายรายแล้วนะคะจากที่หนูเนี่ยลงพื้นที่นะคะแล้วก็แนะนำกันแบบนี้เลยแล้วจะบอกว่าซองเล็กๆแบบนี้ช่วยลดเคมีลดปุ๋ยลดเคมีภัณฑ์ได้ด้วยนะคะตัวนี้เนี่ยถูกมากเลยซองหกร้อยใช้ได้สี่สิบช้อนซองนึงเนี่ยผสมน้ำได้ประมาณแปดร้อยลิตรและซองนึงเนี่ยใช้ได้ประมาณอยู่ที่ยี่สิบไร่เลยนะคะเนี่ยเบาๆเลยค่ะเราไม่ต้องแบกปุ๋ยขึ้นดอยแบกปุ๋ยอะไรหนักๆกันอีกต่อไปแล้วนะคะถือแค่นี้แล้วใช้หนึ่งช้อนปาดแบบนี้นะคะแค่หนึ่งช้อนปาดเล็กๆแค่นี้นะคะเห็นไหมคะผสมลงไปเลยหนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะอ่าถ้าเกิดว่าทุกท่านนะคะสนใจยังไงก็สามารถที่จะทักมาที่เพจนี้ได้เลยนะคะหรือโทรมาก็ได้นะคะที่เบอร์ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ เก้า แปด สอง แปด เจ็ดนะคะแนะนำนะคะให้ทุกท่านนี้นะคะอ่าได้ใช้ของแท้กันถ้าจะซื้อก็คือซื้อกันของแท้เถอะนะคะมีบัตรตัวแทน ซี โฟร์ นะคะแบบนี้นะคะอ่าเนี่ยบัตรตัวแทนของบริษัทเลยนะคะผ่านการอบรมของบริษัทนะคะถ้ามีบัตรตัวนี้ส่วนตัวนี้นะคะเป็นบัตรสมาชิกนะคะน่ะเห็นไหมคะถ้าเกิดว่าทุกท่านนะคะตัดสินใจที่จะซื้อเนี่ยแนะนำให้ซื้อกันของแท้กันดีกว่านะคะเพราะว่าตัวของแท้เนี่ยเราใช้เนาะตลอดการเก็บเกี่ยวของเราเนี่ยยังไงเราก็ปลูกเนาะข้าวเนี่ยครั้งหนึ่งทำนาครั้งหนึ่งเนาะก็อยากจะให้ได้ผลผลิตที่มันดีนะคะอย่าไปเสี่ยงกับพวกของปลอมหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะอย่าเห็นแก่แบบอุ้ยมันราคาถูกหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะอยากจะให้ของแท้ใช้ของแท้ที่มันเป็นมาจากราคาบริษัทเลยอะไรอย่างนี้นะคะก็จะทำให้เราสบายใจและอุ่นใจกว่าด้วยนะคะถ้าสนใจเพิ่มเติมยังไงนะคะทักมาได้เลยจ้า